ข้าวขึ้นเป็น 10 เซนละ ฝนตกทุกมื้อแหละ โชยๆ เนี่ย ตามคันนาเฮาก็ปลูก โอ้ ตามคันนายาว ทุกคันนาเฮาสิปลูกลีลาวดี อันนี้สีชมพู ร.5 คันพุ้นจะปลูกขาวพวง ตามคันนาเนี่ยเฮาจะปลูกลีลาวดี คันนี้ก็ปลูกไอ้ยูคา คันพุ้น อันพุ้นก็ปลูกขาวพวงนะ คันอันนั้น ข้างพุ้นน่ะปลูกทุกคันน่ะ คันใหญ่ๆ เนี่ยเขาจะปลูกลีลาวดีนำ เพราะว่ามันจะได้คุมหญ้าเฮานำตามคันนา เนี่ย ตามคันที่คันนา มันก็ปลูก เฮาเริ่มปลูกจากคันนี้ แล้วคันต่อไปเฮาก็ปลูกไปเรื่อย ปลูกจนกว่าจะเต็มนาเฮาแหละ เฉพาะข้างล่างใหญ่ๆ ก่อน โอเค ข้าวฝนตก แต่ตกบ่ได้น้ำ ตกพอดีๆ นั่นแหละ